HERDAY วันของเธอ
แต่วันนี้นะคะเราจะมาพร้อมกับช่วงใหม่ค่ะ กับช่วงที่ชื่อว่าเช็คอินฟินเวอร์ต้องกระดกลิ้นนิดนึงนะคุณผู้ชมนะ เพราะว่าน้องออนของเราเนี่ยนะคะจะพาไปกินไปเที่ยวค่ะ ตามแหล่งเช็คอินยอดฮิตแบบไป New Normal นะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้น้องออนนะคะเมื่อกี้คุณผู้ชมดูตอนเปิดรายการนิดนึงแล้วเนาะไปแถวเสาชิงช้า
จ้ะ
ตรงนี้เนี่ยนะคะ เป็นย่านเมืองเก่าเลยนะคะ สมัยก่อนเนี่ยนะตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเจริญสุดๆค่ะ ใครมีตังค์ซื้อที่แถวนั้นนะคือดี
หนูเคยจะไปซื้อแล้วไม่ทัน
เลยล่ะ ไม่ทัน
ไม่ทันหาตังค์ไม่ใช่ซื้อไม่ทันนะแม่
ใช่ แต่วันนี้พาคุณผู้ชมไปเที่ยวแถวนั้นนะคะ เขาบอกว่าเช็คอินร้านนู้นออกร้านนี้ ไปถ่ายรูปตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้คือแถวนั้นเนี่ยนะคะ ที่ถ่ายรูปเยอะมากคุณผู้ชมเตรียมชุดไปเปลี่ยน หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะเอาไว้ลงโซเชียลได้เต็มพลังหนึ่งวันนี่ได้เต็มเต็มเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะตามน้องออนไปเช็คอินฟินเวอร์กันที่เสาชิงช้าค่ะเชิญค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เช็คอินฟินเวอร์วันนี้เราอยู่ที่ย่านเสาชิงช้าค่ะ สายกินสายเที่ยวแบบมาวันเดียวแล้วคุ้มนะคะ ต้องย่านเสาชิงช้าเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่นะคะ เต็มไปด้วยร้านอาหารอร่อยนะคะ พร้อมที่เที่ยวใจกลางพระนคร แบบบรรยากาศเหมือนเราได้ย้อนอดีตค่ะ พร้อมมุมเก๋ๆนะคะ ให้เราถ่ายรูปไปอวดเพื่อนๆลงโซเชียลด้วยค่ะ เสาชิงช้าที่เห็นเป็นเสาไม้สีแดงคู่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงบริเวณลานคนเมืองของกรุงเทพมหานครนี้เนี่ยนะคะ ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพเลยล่ะค่ะ ในอดีตเนี่ยเสาชิงช้าคือใจกลางเมือง และถูกเรียกว่าสะดือกรุงเทพมีประวัติมาอย่างยาวนานเลยนะคะ ตั้งแต่ช่วงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์โดยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งเทวสถานโบสถ์พราหมณ์และสร้างเสาชิงช้าขึ้นสำหรับใช้ประกอบพิธีโล้ชิงช้า ในพระราชพิธีตรียัมปวายของศาสนาพราหมณ์ฮินดู เพื่อรักษาธรรมเนียมการสร้างพระนครตามอย่างโบราณ ซึ่งพิธีโล้ชิงช้าเนี่ยนะคะ ได้เลิกไปแล้วตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ค่ะ โดยเสาชิงช้าคู่แรกเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2327 และด้วยกาลเวลาที่ผ่านไปทำให้เสาชิงช้าเนี่ยผุพังลง จึงได้รับการสร้างใหม่และบูรณะซ่อมแซมอีกหลายครั้ง จนกลายเป็นเสาชิงช้าที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งวัสดุหลักเนี่ยทำจากไม้สักทองจากเมืองแพร่ค่ะ ที่นี่กลายเป็นจุดเช็คอินของแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ของกรุงเทพมหานคร ที่นักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นชาวไทย หรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยก็ต้องมาโพสท่าถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อยค่ะ โอ้โห หอมมันเข้มข้นสไตล์กาแฟโบราณแท้ๆเลยนะคะ ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะว่าเราเดินมาตรงนี้นะคะ กับร้านกาแฟที่ชื่อว่าโกปีเฮียไทกี่ค่ะ เป็นร้านกาแฟที่ตกแต่งนะคะ แบบร้านกาแฟโบราณดั้งเดิม หรือว่าสภากาแฟนั่นแหละ ซึ่งมันเข้ากับย่านพระนครตรงนี้มากคุณผู้ชม เหมือนว่าออนเนี่ยได้ย้อนยุคกลับไปเป็นแบบว่ายุคแม่ออนอะไรประมาณนั้นเลย แต่ที่สำคัญคือกาแฟแล้วก็อาหารของเขาเนี่ยคือจัดเต็มมากๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีการผ่อนปรนนโยบายให้มานั่งทานอาหารตามร้านได้แล้วนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมนะต้องดูแลสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองกับการเว้นระยะห่างนะคะ อย่างออนอย่างเงี้ยมาถึงปุ๊บเนี่ยเราก็ใส่แมสเลยนะ สั่งอาหารจนกว่าอาหารจะมา อยู่ที่โต๊ะของเราค่อยถอดแมสแล้วก็ถึงจะกินอาหารได้นะคะ และที่สำคัญคือพนักงานทุกคนในร้านเนี่ยก็ใส่แมสหมดเลยดังนั้นก็ปลอดภัยสบายใจ และก็อย่าลืมเว้นระยะห่างล้างมือบ่อยๆกันด้วยนะคะ นอกจากเสาชิงช้านะคะ จะเป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตแล้วเนี่ยใกล้ๆกันนะคะ เราก็สามารถมาชมความงดงามของสถาปัตยกรรมเก่าแก่ที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองของเรามาอย่างยาวนานนะ สามารถเข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่วัดสุทัศน์นะคะ ไปกราบไหว้สิริมงคลขอพรเอาฤกษ์เอาชัยกับตัวเอง หรือว่าแวะมาที่เทวสถานโบสถ์พราหมณ์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดินตะเวนเที่ยวกันไปแล้วนะคะ ก็ได้เวลาเดินตะเวนกินบ้างค่ะ เพราะว่าแถวนี้เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของกินอร่อยมากมายเลยนะคะ เรียงรายตามถนนดินสอแล้วก็ตามตอกซอกซอยต่างๆ ค่ะ แถมแต่ละร้านเนี่ยก็มีประวัติศาสตร์มากับย่านเสาชิงช้าแบบยาวนานมากๆเลยด้วยนะคะ ตรงนี้ก็คือมนนมสดที่โด่งดัง อุ้ยตรงนี้คืออะไร ทำไมคนเยอะ คนเยอะไม่ต่างจากมนนมสดเลย มันคืออะไร ลูกชิ้นทอดหรืออะไร ปลาหมึกย่าง อีกหนึ่งร้านที่ต้องมาเราต้องสั่งเลยนะคะ ก็คือร้านสอหน้าวังค่ะ เพราะว่าอยู่คู่เสาชิงช้ามายาวนานกว่า 20 ปี แล้วก็เมนูที่ห้ามพลาดจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวออนก็จะสั่งไปฝากแม่ด้วยเหมือนกัน ก็คือเส้นหมี่ผักกระเฉดเขาบอกว่าร้านนี้โอ้โห เด็ดมาก แต่ว่าจริงๆ คือปกติคนเยอะมาก ออนก็เลยแอบมาสั่งไว้แล้ว น่าจะได้แล้ว นี่ขอบคุณนะคะ จากถนนดินสอนะคะเลี้ยวเข้าซอยมหันนบ1ค่ะเดินเข้ามานิดเดียวก็จะเจอกับอีกหนึ่งร้านเด็ดร้านนี้เลยยุ้ยเผือกทอดเต้าหู้ทอดเจ้าเก่าเสาชิงช้าสูตรดั้งเดิมตั้งแต่ 2528 วันนี้นะคะออนได้ของกินย่านเสาชิงช้ามาเพียบเลยละค่ะเป็นไงกันบ้างคะกับเช็คอินฟินเวอร์วันนี้นะคะกินเที่ยวครบจบใน1วันที่ย่านเสาชิงช้าบอกเลยว่าคุ้มมากแนะนำเลยนะว่าใครจะมาย่านนี้นะคะมารถสาธารณะเนี่ยแหละสะดวกสุดหรือว่าจะนั่งรถตุ๊กๆแบบนี้นะที่ออนเรียกไว้แล้วชมบรรยากาศรอบกรุงเก่าก็เลิศไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะคะส่วนครั้งหน้าออนจะพาไปเช็คอินฟินเวอร์กันที่ไหนอย่าลืมติดตามกันได้นะกับช่วงเช็คอินฟินเวอร์ค่ะวันนี้ออนไปก่อนแล้วบ๊ายบายค่ะ
น่าตามไปเที่ยวมากๆเลยนะคะ วันหยุดนะคะ ก็ไปกันได้เลยตามแบบเช็คอินฟินเวอร์แบบนี้ก็ได้นะ